สวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับผมในช่องมหัศจรรย์ฉันออมเงินนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 4 แล้วครับผมที่เราได้มาเจอกันสำหรับพี่ๆน้องๆท่านไหนที่ยังไม่เคยได้รับชมนะครับ EP 1 EP 2 EP 3 ก็ย้อนกลับไปได้นะครับ ก็จะมีเรื่องราวเกี่ยวกับการปลดหนี้นะครับผมเรื่องราวเกี่ยวกับ การลงทุนในกองทุนรวมนะครับ เรื่องราวของความมหัศจรรย์ของแปะลงสีนะครับ ก็สามารถย้อนกลับไปดูได้สำหรับ EP นี้นะครับผม EP ที่4เนี่ยแอดก็จะมาเล่าถึงนะครับ เสียเงินแสนเพราะการออมเงินกินดอกนี่เสียเงินแสนเพราะการออมเงินกินดอกนะครับแอดเชื่อเหลือเกินว่าแอดมีเพื่อนนะครับในนี้นะครับที่มีประสบการณ์นะครับเหมือนกันนะครับที่เกี่ยวกับการออมกินดอกนะครับผมวันนี้เราจะมาดูกันว่าแอดเสียไปได้ยังไงนะตั้งแสนกว่าบาทนะครับผม ก่อนอื่นนะครับขอโทษ บุคคลนะครับเลย2คนนี้ครับผมในเรื่องนี้นะครับที่ทำให้เรานะเสียเงินขอโทษเลยครับ2คนนี้คือใครก็คืออันดับแรกตัวแอดเองครับเพราะอะไรแอดโลภครับบอกเลยแอดอยากได้ เราไม่ได้เรียนรู้มากพอนะครับเรา เขาเรียกอะไรนะประมาทนะครับผมแล้วก็เราเนี่ยโง่ครับขอบอกตัวเองเลยว่าเนี่ยคือโทษตัวเราเองเลยถ้าเราไม่เป็นแบบนี้แน่นอนเราจะไม่เสียเงินแสนไปง่ายๆนะครับและที่สำคัญบุคคลที่2ที่จะต้องโทษก็คือตัวมันนั่นแหละครับผมที่มาโกงเราถ้ามันไม่โกงเราเราก็ไม่เสียเงินไปครับเนี่ยบอกเลยโอ้โหเงินแสนไม่ใช่จะหากันง่ายๆนะครับหมดเลยครับผม มันทำยังไงครับผมรู้ไหมครับแอดเนี่ย ทำธุรกิจเนาะค้าขายนะครับเปิดร้านอาหารนะครับขายออนไลน์ขายนู่นขายนี่นะแอดก็จะรู้จักคนเยอะมากแล้วก็จะมีเพื่อนในเฟซเยอะมากเราก็รู้จักกับน้องท่านหนึ่งที่เป็นลูกค้าเรานะครับไปมาหาสู่กันนั่นแหละครับแล้วเราก็สังเกตชีวิตเขาเฮ้ยชีวิตเขาดีว่ะ ยังไงกินหรูอยู่ดีนะครับรู้สึกสบายไม่ต้องมาทำงานหนักในครัวเหมือนกับเราอย่างเงี้ยครับเราก็เห็นเขาโพสต์เฟซเนี่ยตลอดเลยโอ้โหไปกินไปเที่ยวอะไรเงี้ยมันสบายจังเลยชีวิตเขาอย่างเงี้ยครับมีวันหนึ่งเขาก็โพสต์ขึ้นมาบอกว่า เปิดวงออมกินดอกใครสนใจบ้างอะไรเงี้ยครับเริ่มแรกเราอ่านเราก็เอ๊ะมันคืออะไรก็ไม่ได้สนใจนะครับเขาบอกว่าแล้วก็เขาโพสต์ทุกวันทุกวันเราก็เข้าไปดูเริ่มสนใจเฮ้ยทำไม มันก็จะมี rate ราคามาเลยครับว่าทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้เราก็เลยสนใจเขาไม่ได้มาชวนแอดนะแอดไปหาเขาเองครับโทรศัพท์ไปหาเขาบอกว่าน้องพี่สนใจอยากจะออมกินดอกมันเป็นยังไงเหรอเขาก็อธิบายให้ฟังก็เลยถามมาว่าแล้วน้องเนี่ยจะเอาเงินพี่เนี่ยไปทำอะไรที่เปิดการออมเนี่ยเขาก็บอกว่าอ๋อเขาจะเอาเงินเนี่ยไปลงทุนในการเทรด forex ตอนนั้นยังไม่รู้ด้วยครับว่าไอ้ forex เนี่ยมันคืออะไรมันเป็นยังไงเหรอรู้แต่ว่าเขาจะเอาเงินเราเนี่ยไปลงทุนแล้วบอกโอ้ดีจังเลย พี่ขอลงด้วยมันทำยังไงเริ่มแรกครับผมก็จะมี rate มาให้นะอย่างเช่นลงไป500นะครับผมแล้วก็3วันก็จะได้คืนมา100บาทอย่างเช่นลงไปแล้ว500นะครับ3วันโอนมาให้เราแต่เช้าเลยครับผม600บาท ทุนแอด500นะครับแล้วก็กำไรนะครับจากการออมกินดอกเนี่ยเราได้ดอกมากินละ100 บาทรวมเป็น600โอ้โหตอนนั้นดีใจมากเลยครับผมมันไม่ต้องทำอะไรเลยอ่ะอยู่ดีมันได้เงินตั้ง100 บาทอ่ะเข้ามาแล้วนะครับไม่พอครับครั้งที่2ลงไป1,000ครับผม3 วันครับผมโอนมาให้แอดแต่เช้าเลย 1,200 บาทนะครับผมก็คือต้นทุนเรา1,000แล้วก็ได้ดอกมากินอีกละ200 บาทตอนนั้นโอ้ดีใจมากครับผมแล้วบอกกับตัวเองเลยนะครับว่าโอ้คงเรียกนี่แหละนะที่เขาเรียกว่า ให้เงินทำงานกูเจอแล้วเว้ยนี่บอกตัวเองนะกูเจอหนทางแล้วที่เขาบอกว่าให้เงินทำงานโอ้มันง่ายอย่างนี้นี่เองอ๋อเราก็แบบดีใจครับปรากฏเป็นไงครับลงไป10,000เราก็ได้อีกครับผมเขาจะมีแพ็กเกจมาให้เลยนะว่าถ้าคุณลง10,000นะ7 วันเนี่ยคุณจะได้ เขาเรียกนะดอกเนี่ย 3,000 เราก็ลงเราก็ได้จริงๆครับลง 20,000 ได้ 6,000 เราก็ได้จริงๆแอดก็เล่นอย่างเงี้ยครับผมเดือนนั้นได้เงินประมาณ 50,000 กว่าบาทได้กำไรนะครับ 50,000 กว่าบาทโอ้โหตอนนั้นแบบเป็นไงครับเราดีใจอ่ะเรารู้สึกแบบกูค้นพบแล้วว่าวิธีการให้เงินทำงานเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรเลยเนี่ยทำแบบเนี้ยได้ตังค์เยอะด้วยเงี้ยครับด้วยพื้นฐานเราเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่เนาะพอเราเจออะไรดีๆเนี่ยเราก็อยากจะให้คนที่เรารักคนที่เราใกล้ชิดเนี่ยอยากได้เหมือนเราก็โทรศัพท์กลับไปที่บ้านบอกว่าแม่เนี่ยผมเจอแล้วนะเนี่ยวิธีการที่เราจะมีเงินเยอะๆเนี่ยครับก็ไปชวนป้าชวนน้าชวนอาชวนเพื่อนคนรอบข้างนะครับมาลงทุนร่วมกันนะครับคนนี้เขาก็บอกว่ามันไว้ใจได้หรอเขาจะโกงเราไหมครับเราครับผมไปเถียงแทนเขาอีกนะไปเถียงแทนเขาไปปกป้องบอกอุ้ยเขาคนดีเนี่ยผมเป็นเพื่อนกับเขารู้จักเขามานานเขาไม่มีทางโกงเราแน่นอนพี่เพราะว่าเขาก็มีฐานะดีเขาอยากช่วยเหลือเราอ่ะอันนี้พื้นฐานเขาน่าจะเป็นคนดีนะไปปกป้องเขาซะงั้นครับทุกคนก็โอนเงินมาให้แอดเลยครับคนละ10,000 20,000 5,000 4,000 3,000 รวมนะครับผมก็แสนกว่าบาท พอแสนกว่าบาทปุ๊บเราลงไปเลยครับพอลงไปปุ๊บได้อีกครับก็ได้ดอกมากินนะครับก็แบ่งสรรปันส่วนกันไปนะครับผมหลังจากนั้นเราก็ลงอีกครับผมปรากฏว่า7 วันไม่ได้ ก็โทรศัพท์ไปถามว่าเอ้ยทำไมมันถึงไม่ได้หรอเขาบอกอ๋อมันจะล่าช้านิดนึงเนื่องจากมันมีปัญหานะครับรอหน่อยนะพี่นะโอเคเราก็รอเนาะเพราะเราเคยได้มาแล้วอ่ะเขาคงไม่โกงเราหรอกก็มีความเชื่อครับผมเชื่อด้วยความบริสุทธิ์ใจ <laughs> หลังจากนั้นครับผมผ่านไป15 วันยังไม่ได้อีกเขาก็บอกว่าโอ้พี่มันต้องรอนิดนึงเนาะสิ้นเดือนน่าจะได้พอสิ้นเดือนก็ยังไม่ได้อีกครับผมปรากฏว่าเป็นไงครับบล็อกเฟซบล็อกไลน์นะครับบล็อกการโทรเปลี่ยนเบอร์โทรติดต่อไม่ได้โอ้โห รู้แล้วครับรู้แล้วมันโกงกูแล้วตอนนี้มันโกงเราแล้วสรุปสุดท้ายครับผมคนที่ต้องรับผิดชอบนะครับตอนนั้นเราปกป้องเขานะ ว่าเขาเป็นคนดีเขาไม่โกงเราแน่นอนเขาอย่างนู้นอย่างนี้สรุปสุดท้ายครับผมเราต้องรับใช้หนี้ทั้งหมด แอร์ต้องหาเงินนะครับมาจ่ายให้ เพื่อนที่เราชวนมาเล่นญาติที่เราชวนมาเล่นต้องหาคืนให้เขาให้หมดเลยแสนกว่าบาท โอ้โหแบบเจ็บช้ำน้ำใจเลยแล้วก็ติดต่อมันไม่ได้มันหายไปไหนไม่รู้ไปใช้ชีวิตสุขสบายส่วนเราเป็นไงครับก็ทุกข์ระทมไปกว่าจะหาเงินใช้หนี้หมดนะครับ อันนั้นจึงเตือนให้กับทุกคนฟังนะครับว่าเนี่ยมันคือเป็นระบบของแชร์ลูกโซ่เป็นระบบงูกินหางอ่ะเอาเงินของคนนึงมาให้คนนึงเอาเงินของคนนึงมาให้คนนึงจนเราตายใจครับพอเราทุ่มลงไปเงินก้อนนึงอ่ะมันก็หายไปเลย จากเราไปโดยที่ทิ้งไว้แต่ความเจ็บปวดรวดร้าวไว้ที่เรานะครับเดี๋ยวนี้รูปแบบของแชร์ลูกโซ่นะครับผมมีเข้ามาเยอะมากนะครับล่าสุดที่แอดดูข่าวก็คือเป็นแม่ภิกษุณีเนาะของสำนักปฏิบัติธรรมอ่ะสำนักหนึ่งนะครับผมที่เขา เปิดเขาเรียกนะกฐินกองบุญนะครับผมสมมติว่ากองบุญนี้ 3,000 บาทนะแล้วคุณก็จะได้ ทองคำ1สลึงอ่ะเป็นเราเราอยากได้ไหมล่ะก็อยากได้อ่ะโอ้ทำบุญแค่ 3,000 กับได้ทอง1สลึงก็เอา1สลึงไปขายได้กำไรอีกก็เอามาทำบุญอีกก็ได้ทองอีกนะครับผมเอาบุญอีกทำบุญอีกจนกระทั่งลงทุนไป 100,000 บาท 200,000 บาท 300,000 บาทแล้วเขาก็เงียบหายไปเลยมันก็เป็นหลักการของแชร์ลูกโซ่นะครับมันง่ายๆเนาะ หลักการง่ายๆมันแค่เปลี่ยนรูปแบบเปลี่ยนบุคคลแล้วก็เปลี่ยนวิธีการนะมันจะนำหน้าเราตลอดครับว่าไอ้คนที่มันโกงอ่ะเราเนี่ยก็จะพยายามเดินตามหลังมันตลอดเลยเรื่องของแม่มณีก็เหมือนกันตอนนั้นแม่มณีกำลังดังแล้วก็ดอกโหดมากนะครับก็มีคนมาชวนแอดเนี่ย บอกเนี่ยอุ้ยเขามีกินดอกด้วยนะออมกินดอกด้วยนะแต่ตอนนั้นครับผมเราเคยผ่านเหตุการณ์มาแล้วอ่ะเราบอกอุ้ยอย่าไปเล่นเลยนะครับเดี๋ยวมันก็หอบเงินเราไปแอดก็บอกคนที่รู้จักนะอย่าไปลงเล่นเลยนะครับเดี๋ยวเขาก็หอบเงินเราไปสรุปสุดท้ายเป็นไงครับ หายไปเลยเป็นข่าวดังมากนะครับดีนะตอนนั้นแอดไม่ได้ลงเล่นนะครับผมเพราะว่าถ้าลงเล่นก็คงเราช้ำใจเพราะว่าอะไรเราเคยโง่มาแล้วอ่ะบอกกับตัวเองว่ากูจะไม่โง่ซ้ำซากเด็ดขาด เคยเจ็บมาแล้วเคยทุกข์มาแล้วครับนอนไม่หลับก็เคยมาแล้วเนี่ยต้องหาเงินเนี่ยไปใช้หนี้เขาอ่ะบอกเลยว่าโอ้โหมันทุกข์จริงๆนะเรื่องพวกนี้มันทุกข์แล้วก็ โดนหลอกอ่ะโดนโกงไปแทนที่เราจะเอาเงินไปทำอะไรที่มันดีมันมีประโยชน์แล้วก็เหมือนสร้างความมั่นคงให้กับเราอ่ะปรากฏว่าก็มีคนโกงเอาไปเงี้ยครับ แล้วก็ Forex 3D ก็เหมือนกันแอร์ก็เกือบโดนอ่ะ Forex 3D มีใครเคยโดน Forex 3D หรือเปล่านะครับผม Forex 3D เนี่ยแอดมีรุ่นพี่เนาะเขาก็เอาบัญชีมาให้ดูอุ้ยได้เกือบล้านอ่ะเป็นเงินเป็นล้านอ่ะก็เลยบอกทำยังไงเหรอพี่ก็บอกเนี่ยก็เหมือนเอาเงินเนี่ยเราไปเข้าแอปนี้นะแล้วก็เขาก็จะเอาเงินเราไปเทรด Forex อ่ะมาแล้ว Forex เว้ยเราก็บอกอุ้ยสนใจเขาบอกเบื้องต้นอ่ะลงทุน 50,000 50,000นะแอดก็เฮ้ยจะไปหยิบเงินมาลงทุนแล้วนะครับจะหยิบเงินมาฝากเขาแล้วอ่ะปรากฏว่าพอดีลูกค้าเข้ามาในร้านนะครับแอดต้องไปลวกก๋วยเตี๋ยวก่อนไปลวกก๋วยเตี๋ยวไปทำอาหารเจ๊มันก็ยุ่ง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 นะครับจนกระทั่งแบบเราก็ลืมอ่ะเราก็บอกว่าพี่เดี๋ยวไว้คราวหน้าเดี๋ยวจะลงทุนด้วยนะครับปรากฏตื่นมาพรุ่งนี้เช้าปรากฏว่า เขาขึ้นข่าวเลยว่า Forex 3D โกงนะครับก็คือไม่สามารถถอนเงินได้นะครับแล้วก็คนที่เป็น CEO ก็หนีหายไปเลยนะครับผมตอนนี้อันนี้ก็เกือบเหมือนกันครับเกือบซวยเหมือนกัน ดังนั้นนะครับ EP นี้นะครับอยากจะย้ำเตือนเนาะว่าเงินนะครับผมกว่าเราจะออมได้กว่าเราจะมีเงินก้อนก้อนหนึ่งอ่ะอย่าให้ใครหลอกเอาไปง่ายๆนะครับจะลงทุนอะไรนะครับผมเราต้องเรียนรู้นะครับและที่สำคัญนะ ถ้าไม่เสียเหงื่อมันไม่ได้เงินหรอกครับไม่ว่าจะ1บาท10บาท100 1,000มันก็เป็นเงินที่เรากว่าจะหามาด้วยความสุจริตอ่ะเงินที่มาหามาจากความสุจริตอ่ะมันจะเหนื่อยครับผมส่วนเงินที่มันมาจากการคดโกงเขาอ่ะมันจะหาเท่าไหร่ก็ได้อ่ะแต่มันก็ไม่ยั่งยืนอ่ะดังนั้น EP นี้แอดฝากนะครับผม เป็นข้อคิดนะครับแล้วก็ย้ำเตือนนะว่าเราเคยเจ็บแล้วเราเคยโดนแล้วอย่าไปโดนอีกนะครับผมพอแล้วก็ตั้งหน้าตั้งตานะครับทำงานที่มันสุจริตนะครับผมมันไม่มีอะไรได้มาง่ายๆครับผมแล้วก็ออมเงินของเราไว้เก็บไว้ในตอนที่มันฉุกเฉินหรือว่าบั้นปลายชีวิตของเราเราจะได้ไม่ลำบากเนาะงั้น EP นี้ฝากทุกคนด้วยนะครับรักใครหวังดีต่อใครก็แชร์คลิปนี้ไปให้เขาได้เห็นนะครับว่าโอ้เดี๋ยวนี้กลโกงมันมาเยอะแยะมากมายนะครับเราต้องเรียนรู้เจ็บต้องจำจะไม่โง่นะครับอย่าปล่อยให้มันมาหลอกเงินเราไปได้นะครับไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้แอดด้วยนะครับช่วยกันกดติดตามด้วยนะครับกด Subscribe นะครับแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับเวลามีคลิปดีๆเราก็จะขึ้นเตือนนะครับและที่สำคัญนะครับเราก็จะมาออมเงินไปด้วยกันนะครับมหัศจรรย์ฉันออมเงินไว้เจอกัน EP ต่อไปครับผมขอบพระคุณครับ